เดี๋ยวคดีมันจะพลิกด้วยอะไรด้วยเราก็กลัวเนาะ
ครับ
เออนั่นแหละแล้วทีนี้พอก็แกล้งบอกว่าลบแล้ว แต่ที่จริงอ่ะก็คือมันไปอยู่ในถังขยะได้
อ๋อเรากู้ขึ้นมาใหม่ได้
ใช่ก็ไปถึงที่ทำงานเราก็เลยรีบกู้ขึ้นมา กู้ขึ้นมาแล้วก็
รอยรอยชนรอยเฉี่ยวนะพี่นะ
ข้างขวานะยิ่งหนัก
ทะเบียนเขาก็ อะไรนะพี่
เอาลวดเอาลวด
เอาลวดมัดไว้เหรอทะเบียนอ่ะ
ใช่ใช่เอาลวดมัดไว้นะคะขยายดูจะเห็นเลย
ลวด
อ๋อเป็นลวด
เป็นลวดมัดค่ะ
อ๋อเหมือนจงใจเวลาทำผิดปุ๊บเอาออกง่าย
ใช่ประมาณนั้นเลย ซ้ายยังไม่เยินเท่าข้างขวา ข้างซ้ายอ่ะแบบ ยังไม่หนักอ่ะเหมือนเขาไม่ถนัดขวา เนี่ย
นี่นะรอยรอยเมื่อเช้าที่โดน
ใช่ใช่รอยเมื่อเช้าเลยค่ะคือมันมันก็จะฉลับฉลับเนี่ยค่ะ ฉลับมานี่แล้วก็อันนี้เลย เพราะรถพี่ไม่เคยมีรอยอะไรเลยปกติแล้วรถไม่เคยมีรอยอะไรเลย
เช้ามากันกี่คนครับ
มาสามคนค่ะค่ะ ก็เนี่ยลูกน้องแล้วก็
ข้างหลังใช่ไหม
คือตรงเนี้ย
ข้างหน้าเขาข้างหน้าข้างหน้า
นี่คนที่โดน
อืม
ป้ายเดียวกันรถ
ป้ายป้ายทะเบียนปลอมใช่ไหมพี่ ที่เช็คมาแล้วเนี่ยอันนี้คือป้ายปลอม
เขาด้วยเนี่ย
อันนี้ร่วมทำร้ายด้วยคันนี้
โดนโดนทำร้ายร่างกายด้วย
อ๋อคนที่โพสต์นี่คือเขาโดนมาก่อนแล้ว
เขาโดนมาก่อน
อืมพอเราโพสต์เขาเห็นปุ๊บเขาเลยเข้ามา เข้ามานี่เราใช่ไหม
เขาเขาส่งมา
อืมเขาส่งมาให้ดูอืมครับ
ก็คือลงสะพานมาใช่ไหมพี่
จอดจอดเบี่ยงออก
อ่า อ๋อตรงนั้นนะ
ใช่แต่พี่เข้าซ้ายไม่ได้
แล้วเรามาอยู่ตรงไหนพี่
แล้วก็พอเข้าซ้ายก็มาเคลียร์กันตรงเกาะ
อ๋อครับ
มาโบกรถให้พี่เพื่อจะเอารถเข้าซ้าย
อ่าครับ
อ่าเสร็จแล้วพี่พอพอจอดเคลียร์กันตรงนี้พี่ก็เปิดประตูลงไปแล้วเขาก็บอกว่า รถมีประกันชั้นหนึ่งไหม
อ่า
อ่าแล้วพี่ก็บอกว่าโอ๊ยรถไม่มีหรอกเพราะว่ารถมันเก่าแล้วเขาทำให้แค่ชั้นสาม
ครับ
สามบวกไหมครับ พี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ย สามธรรมดาคือซ่อมเขาพี่ก็พูดงี้
ครับ ครับ
อ๋อ แล้วพี่ทำประกันอ่ะปีละกี่พัน
อืม
ก็บอกเขาไปว่าสามพันแปดรวมพรบพี่ก็บอกเงี้ย
ครับ
งั้นผมไม่เอาเรื่องก็แล้วกันของผมอ่ะประกันชั้นหนึ่งมาแปดปีแล้วไม่เคยเคลม
ครับ
อ่าผมขอเคลมเองแต่ผมจะขอค่าซ่อมอ่ะสี่พัน
อ๋อ
ตอนนั้นยังไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะคือเราคิดว่าชนกันธรรมดาใช่ไหม
ครับ อ๋อก็คือคุยกันก่อนคุยกันก่อนครับ
คุยกันก่อนเหมือนกับว่าเหมือนเราจะชนกันธรรมดาอะไรทั่วไปอะค่ะ
อ่าครับ
แล้วทีนี้ก็เลยบอกเขาว่า อ๋อถ้าสี่พันอ่ะทางเราไม่จ่ายนะเพราะรถเรามีประกันเดี๋ยวเรียกประกันมา
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็เริ่มโวยวาย
อ๋อ
จะเอาก็เลยมาหยิบโทรศัพท์
อ่าครับ
ก็ถ่ายคลิปเขา
อืม
และหลังจากนั้นก็เป็นตามในคลิปเลยค่ะ
คือเขายังไงต่อที่พอเริ่มถ่ายคลิปแล้วเขาก็ยังแสดงอาการยังไงบ้างครับ
เขาก็ ก็โมโหเราแบบเหมือนว่าจะเอาให้ได้แล้วก็ประมาณโอ๊ยรถผมประกันชั้นหนึ่งคุณไม่มีน้ำใจเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเขาอ้างว่าเขาประกันชั้นหนึ่งแล้วเขาจะขอเรียกเราสี่พันเป็นเงินสด
ใช่ใช่ ใช่เงินสดสี่พันเดี๋ยวเขาไปซ่อมไปเคลมของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แต่ทางเราก็ยืนยันว่าเรามีประกันถ้าเกิดเหตุเดี๋ยวประกันเราอะเคลียร์
อ่าครับ ครับ
ใช่แล้วทีนี้ เขาก็ อย่าถ่ายผมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนหลังเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรคุณไม่มีน้ำใจก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปซ่อมเองก็ได้เขาก็พูดอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
อ้าวทางเราบอกว่าอ้าวถ้าคุณซ่อมเองได้อะแต่ไม่ให้เงินสี่พันนะว่าจะสี่พันอ่ะไม่ได้
อ่าครับ
คุณไม่มีน้ำใจอะไรเงี้ยลบคลิปเลยลบคลิปเลยเขาก็จะมาไอ้ปัดโทร
ได้พี่ลบโทรศัพท์ลบคลิปออก
ใช่เขาจะมาปัดโทรศัพท์เราไงเขาก็เข้ามาถึงเลยใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ทีนี้ลูกน้องอ่ะ
ครับ
ก็เลยเฮ้ยเคยเห็นว่ามีข่าวนนท์เพราะเขตนี้มันเขตนนท์ใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าเราก็เลยลง แต่หลังจากที่เคลียร์กันจุดนั้นนะคะ
ครับ
เขาสามารถถอยยาวอ่ะ
จากจุดที่จอดใช่ไหมพี่จากจุดที่จอดคือบริเวณด้านตรงนู้นเนาะ
ใช่ใช่ ใช่เนี่ยค่ะจะประมาณร้านอะไรตรงเขียวๆเนี่ยค่ะ
อ่าครับผมตรงนู้นนะบ้านกองน้ำเนาะ
ใช่เนี่ยตรงเขียวๆใช่ใช่
ที่จอด จอดออกทางออกข้างหลังนู้นนะเพื่อจะวิ่งมาเส้นเส้นทางออกคู่หนานเนี่ยนะ
ใช่แล้วเขาก็มันเหมือนแบบมันจะมีเหมือนเส้นเนี้ยมันจะตรงไปพระรามห้าไม่ได้แล้วนะมันจะแบบ
อ๋อ อ่าครับ
มันจะเป็นโค้งๆลงไปอ่ะก็คิดว่าน่าจะรัตนาธิเบศร์
ครับ
แต่ก่อนที่น่าจะเกิดเหตุอ่ะ
ครับ
ขับตามเขามาตั้งแต่ก่อนถึงสะพานเกตรถเขาเราก็ขี่เลนกลางใช่ไหมเราขับเลนกลางเสร็จแล้วอ่ารถเขาอ่ะ
อ่าครับ
ก็อยู่หน้าเรา
อืม
แล้วก็เลยแปลกใจว่าเฮ้ยรถคันนี้ทำไมเป็นรอยรอบคัน
คือ อืม
แล้วล้อหน้าเขาอะข้างขวา
อ๋อพี่ก็สังเกตอยู่แล้วว่ารถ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 คู่กรณีเราเนี่ยคือเป็นรอยเสียหายรอบคันอยู่แล้วอ่าครับ
ใช่สังเกต ใช่ใช่แล้วทีนี้ล้อหน้าเขาอะข้างขวานะมันก็จะแบบแกว่งแกว่งอะอ่าแกว่งแกว่งหน่อยหน่อยเราก็คิดว่าเฮ้ย
สาย อ่า
รถเสียหรือเปล่าถึงขับช้า
อืม ครับ
พี่ก็เลยตัดสินใจขวาไม่มีรถพี่ก็เลยตีขวา
อืมเพื่อที่จะหลบหลบเข้าไปอ่าครับ
เพื่อแซง ใช่เพื่อที่จะหลบเขาเสร็จแล้ว พี่ก็ตีขวาข้ามสะพานมานะ
ครับ
คือหลังจากพี่ตีขวาปุ๊บเนี่ยเขาเหยียบคันเร่ง
เดี๋ยวเขาเร่งส่ง
ตาม ตามตุดคือคือเขาก็ไปขวาแล้ว
อ๋อตามเรามาอีก
ตามแบบติดเลยแล้วทีนี้พี่ก็เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนรถจะเสียแต่ทำไมเวลาเราออกขวา เขาถึงจี้เราอ่าพี่ก็ไม่ได้อะไรนะก็ก็เหมือนว่าขับปกติ อ่าแล้วเสร็จแล้วพอข้ามสะพานมา ใช่ไหม
ครับ
แต่เขาอ่ะเหมือนมีช่องเขาเบี่ยงเข้ากลางก่อนพี่ พอเบี่ยงเข้ากลางปุ๊บพี่ก็ดูแล้วว่าเออรถเขายังเร็วอยู่พี่เข้าไม่ได้
ครับ
แล้วก็รถเขาอ่ะมาเลนซ้าย
อืม
แล้วพี่ก็มองกระจกเฮ้ยเลนกลางว่างแล้วนะ
อ่าครับ
ว่าเขามาอยู่ซ้ายแล้ว พี่ก็เลยเข้าเลนกลาง เสร็จแล้วพอจังหวะพี่เข้าเลนกลางแป๊บเดียวอ่ะ เขาพุ่งจากซ้ายมา
เพื่อมา
เพื่อมาชนอ่ะ
เบียดข้างๆเราเนี่ย
อย่างนี้เลยอ่ะเหมือน
ก็คือเข้าเข้าไปตรงนี้ด้วยนะพี่นะ
ใช่มันมันจะถูถูอ่ะ
ด้านนี้ พุ่งพุ่งมาเลยใช่ไหมพี่
ใช่เหมือนเขาตั้งใจเลยนะเขาชนแล้วก็ชิ่งออกซ้ายเลย
อ๋อครับ
ก็คือชนก่อนตรงนั้นแต่ว่า จังหวะพี่อ่ะจะตีไฟเข้าซ้ายไม่ได้เพราะว่ารถมันเยอะ พี่ ก็เลยก็ไหลๆมาประมาณเนี้ยค่ะ ประมาณเนาะประมาณนี้
อืมถึงจะได้ถึงจะได้เข้าถึงจะเข้าชิดชิดซ้ายได้เนาะ
แล้วเขา ใช่แล้วทีนี้ก็ก็ให้ลูกน้องลงไปโบกรถอะค่ะแล้วเขาก็ไหลตามมานะ
อืมครับ
เขาจะ
ก็มาจอดหลังเรา
เขาเขาไหลมาก่อนแต่ว่าตอนนั้นอะพี่ยังอยู่ขวา
อืม ซ้ายอ่าครับ
อ่าให้เราแบบโบกรถเงี้ย
อ่าครับ
อ่าพี่ก็ตีหมัดก็เข้าซ้าย เสร็จแล้วก็คำแรกที่เขาถามอ่ะ ประกันชั้นหนึ่งไหม
อ๋อถามถึงประกันเราก่อนเลยอืมครับ
ใช่ ก็เลยบอกไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยก็อย่างที่คุย
ก็คือตอนแรกคือก็คุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
ใช่ตอนแรกเหมือนเขาแบบเหมือนเราชน
อืม
เราก็ขอโทษแล้วเราก็มีประกัน
อืม
แต่นี่มันเหมือนว่าเรามองแล้วมันไม่มีแต่เขาว่าไปซ้าย
อ๋อพี่เป็นประกันประกันอะไรพี่ประกันชั้นสาม
ประกันชั้นสามค่ะ
อ๋อคือซ่อมคู่กรณีเนาะ
ค่ะมันไม่มีซ่อมคู่กรณีมันมีซ่อมคู่กรณีแต่ว่าไม่ใช่ไม่มีซ่อมเรา
แต่ไม่มีซ่อมเราอ๋อครับ ซึ่งเราก็ถ้าเกิดเราผิดจริงเราก็ยินดีจะตัดตัดซ่อมให้
ใช่ใช่เพราะว่าก็ทำประกันมาตั้งนานแล้วก็ไม่เคยเคลมอ่ะเนาะ
ครับ
เราก็จะเรียกประกันแล้วเขาก็เลยโวยวาย
แต่ตรงนี้เหมือนเหมือนเหมือนคู่กรณีเราเหมือนจงใจจะเอ่อเอาเงินเรามากกว่าเนาะ
เอาเงินอย่างเดียวใช่ใช่เขาต้องการเงินมาก
ครับ
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยผมรอประกันไม่ได้นะเอ่อผมต้องรีบ ตอนแรกก็บอกกับเขาว่าอ๋อกรณีอุบัติเหตุ อ่าที่ทำงานเขาคงเข้าใจแหละอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มีที่ไหนเขาไล่ออกหรอกพี่ก็ประมาณว่าคุมสติด้วยแล้วแบบกลัวก็กลัวไง
ครับ อืมครับ
เพราะว่าตอนหลังเขาเริ่มโวยวายแล้ว ก็เลยมาถ่ายคลิปอ่ะ
อ๋อเขาอ้างว่าบริษัทเขาเขารีบเขาจะ
ใช่ใช่เขาบอกว่าเขาจะรีบไปทำงานเดี๋ยวเขาโดนไล่ออกถ้าเขาไปไม่ทันเขาไม่สามารถรอประกันได้
รีบไป
อ๋อ
อ่า
ซึ่งส่วนตัวแล้วพี่ว่าเจตนาเขาว่ายังไงพี่
ว่าน่าจะแบบ ตอนแรกอ่ะไม่คิดอะไรเลยนะคิดว่าเออชนทั่วไปเดี๋ยวเราไหว้ขอโทษ เราผิดเราก็เรียกประกันอะไรเงี้ย
อืมครับ
แต่ตอนหลังมันไม่ใช่แล้วคือแบบจะเอาเงินสี่พันอย่างเดียวอ่ะคือยืนยันสี่พันอ่ะ
อ่าครับผม
นั่นแหละจน ถ่ายคลิปอะค่ะเขาถึงบอกว่ารถเขาชั้นหนึ่งเขาซ่อมเองได้คุณไม่มีน้ำใจไม่เป็นไรกรณีอย่างนี้นะคะก็เราก็โทรถ้ารถมีประกันโทรประกันก่อนถ้ารถไม่มีประกันให้โทรแจ้งตำรวจหรือเจ้าหน้าที่อะไรที่อยู่ใกล้ๆหรือไม่ก็หาเพื่อนที่ว่าสามารถอยู่ใกล้ๆตัวเราอ่ะ
ไม่ต้องตกใจเนาะ
ใช่ต้องคือสติค่ะต้องมีสติแต่ตัวเองก็กลัวนะ <laughs> แต่ว่าก็
ครับผม
ก็คุมคุมไว้ก็มีสติแล้วก็เรียกประกันนะคะแต่ว่าพยายามอย่าไปอยู่ใกล้เขาด้วยอะค่ะ ต้องต้องถอยออกมาระยะห่างที่ว่าไม่สามารถถึงตัวเราอะค่ะ
ครับ
ก็ก็ประมาณนั้นนะคะก็ดูกันดีๆอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าทะเบียนรถปลอมหรือเปล่าเพราะเขาใช้ลวดมัดไว้ทะเบียนทะเบียนของเขาอะค่ะ
อ๋อคันรถของเขาอะนะรถคู่กรณีนะพี่นะ
ค่ะเป็น Honda Jazz อะค่ะแต่ว่าเขาใช้ทะเบียนใช้ใช้ลวดมัดทะเบียนไว้อะค่ะ แต่ไม่ไม่ทราบว่าเออเขาสวมทะเบียนหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าแต่ว่าลักษณะรถอะค่ะจะจำง่ายมากเลยก็คือมีรอยเฉี่ยวชนรอบคันเลยค่ะ เพราะว่าที่มาชนนี่ก็คือไอหูกระจกข้างขวาหัก
อืม
รถเขาจะมีรอยแล้วก็ล้อหน้าก็จะแกว่งแกว่งหน่อยๆเวลาเวลาถ้าถ้าเราขับตามอย่างเงี้ยค่ะจะจะเห็นเลย
อ่าครับ
จะสังเกตง่ายแล้วก็ชัดมากเลยค่ะ